แล้วมึงอยากสบายนะไปอยู่วัดนั้นเบาสบายอย่างเงี้ยนะ ฮะพอก็พูดขัดใจหน่อย ไม่สบายแล้ว มันไม่มีหรอกความสบายความเบาก็ไม่เที่ยง ฮะ มึงเชื่อไหมความสงบก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็ไม่สงบเดี๋ยวก็สงบ เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เห็นไหมมึงจะเอาสิ่งพวกนี้เหรอ มาเป็น จริงไหมแค่มึงรู้ว่านี่มันไม่จริงนี่หว่า เหมือนความโกรธเนี่ย มึงอย่าหายนะความโกรธ มันก็ไม่อยู่ มันก็เสื่อมไปอยู่ดีจริงไหม เพราะฉะนั้นนั่นแหละคือของไม่จริงถ้ามันจริงมันต้องตั้งอยู่ได้เป็นปีสิ ฮะ จริงไหม นั่นแหละคำว่าอนิจจังคือไม่เที่ยงคือไม่จริง